สวัสดีนะจ๊ะทุกคน เคยเห็นต้น ต้นงิ้วไหมเอ่ย ต้นงิ้ว ต้นงิ้วนะครับ ต้นงิ้วที่หลายๆคนก็บอกว่าเป็นต้นหนามหนามแหลมๆนะครับ เป็นต้นที่ <laughs> ใครทำผิดตกนรกไปก็จะต้องไปปีนต้นงิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความ ความ ความ ความแหลมคม ความ ความ ความแข็งของ ของหนามนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ หนามเขาจะแข็งแข็งเลยล่ะ แข็งแข็งมากนะครับ เนี่ย ไม่น่าปีนเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ปีนเด็ดขาดนะครับ นี่ เราดูกัน โอ้ นี่ครับ เราดูกัน นี่นะครับ ลักษณะของต้น เขาจะมีดอกด้วยนะครับ เนี่ย วันนี้ผมจะพามาดูดอก ดอกต้นงิ้วนะครับ ดอกเป็นสีแดงๆสวยๆนะครับ นี่ สีแดงๆสวยๆนะครับ ให้ดูนะครับ ด้านบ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 นนู่น มีนกด้วยนะครับ มีนกด้วยอ่ะ นกมาเยอะเลยอ่ะ นี่ครับ ด้านบนบน ดอกมีความสวยงามนะครับ ดอกสวยงามเลย นี่นะครับ นี่คือต้นงิ้ว แล้วดอกของเขานะครับ ดอกเขาจะร่วงลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยครับ ร่วงลงมาข้างล่าง ก็ดอกเขาก็จะสวยๆอยู่นะ ดอกที่อยู่ข้างบนผมก็จะไม่สนใจนะครับ นี่ ให้ดูดอกเขานี่นะครับ ให้ดูลักษณะดอก ดอกที่ร่วงแล้วนะครับ ออกมาก็สวยงามดีอยู่นะ เนี่ยครับ สำหรับใครที่เคยทานขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยครับ ที่เขาเรียกขนมจีนน้ำเงี้ยวกันเนี่ย มันก็มาจากไอ้ดอกนี่แหละครับ ดอกน้ำงิ้วนี่นะครับ ดอกน้ำเงี้ยวตรงนี้นะครับ เอาไปใช้ทำทำได้เนาะ อันนี้เขาก็เอาไปเก็บไปขายได้นะครับ สำหรับนี่ครับ เขาก็ตกอยู่ตามพื้นอยู่เต็มเลยเนาะ ที่สวนเรานะครับ นี่ตกอยู่เต็มๆเลย เขาก็เก็บไปทำได้นะครับ เก็บไป ก็เก็บไปใช้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวได้นะครับ ดอกก็สวยงามสวยงามดีอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ก็ตกลงมาเต็มไปหมดเลยนี่ครับ ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่สวนเรา นี่ครับ พาไปดูนะครับ ต้นงิ้ว ต้น ต้นงิ้วนะครับ ต้นงิ้ว ต้นเงี้ยว ต้นงิ้วทั้งหลายเนี่ย เนี่ยครับ เผื่อใครไม่เคยเห็นนะครับ ก็ผมก็เลยพามาดู ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมก็พามาดูนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่ได้เคยเห็นตั้งแต่เด็กหรอก ก็เพิ่งจะเห็นตั้งแต่ตอนนี้มาเริ่มทำสวนเนี่ยแหละครับ ก็เป็นต้นที่แบบอยู่มาตั้งแต่แรกๆนะครับ ปลูกมานานแล้วล่ะ จะใช้ว่าปลูกหรือขึ้นเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อยู่มาตั้งแต่แรกๆของตั้งแต่ที่ดินผืนนี้เลยแหละครับ มีมาเลยล่ะ ก็เป็นต้นที่ใหญ่แล้วล่ะ เป็นหลายสิบปีแล้ว ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไอ้ต้นนี้เนี่ยบางท่านก็อาจจะเคยเห็นอยู่ตามพวกข้างทางนะครับ ข้างทางถนนเนี่ย ที่กำแพงเพชรก็จะเห็นเป็นต้นอย่างเงี้ยเยอะนะครับ ขึ้นอยู่ก็เวลาที่เขาบานพร้อมๆกันหลายๆต้นเนี่ยก็สวยงามทีเดียวใช้ได้นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ พามาดู <laughs> ต้นงิ้วนะครับ สั้นๆนะครับ เป็นเผื่อว่าใครจะอยากไม่เคยเห็นแล้วก็อยากจะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนิดนึงก่อน นี่ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ พามาดูต้นงิ้วเฉยๆ โอเค มีเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะครับ ร่มรื่นดี ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว
ถ้าชอบคลิปทั้งหมดที่กล่าวมานี้
<laughs> ก็
ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อ้นนะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย